โยเซฟ บุตรชายคนโปรดของยาโคบในวัยชรา เป็นเด็กหนุ่มอายุ 17 ปี ที่มักจะนำเรื่องไม่ดีของพี่ชายมาฟ้องบิดา ทำให้พวกพี่ๆ เกลียดชังเขามากยิ่งขึ้น ความเกลียดชังนั้นทวีความรุนแรง เมื่อโยเซฟเล่าความฝันสองเรื่องให้พวกเขาฟัง ความฝันแรกคือ ฟ่อนข้าวของพวกพี่ๆ โค้งคำนับฟ่อนข้าวของเขา และความฝันที่สองคือ ดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ และดาว 11 ดวงกำลังโค้งคำนับเขา วันหนึ่ง เมื่อพวกพี่ชายไปเลี้ยงสัตว์ที่เชเคม ยาโคบได้ใช้โยเซฟไปดูว่าพวกเขาเป็นอย่างไรบ้าง เมื่อพวกพี่ชายเห็นโยเซฟแต่ไกล พวกเขาก็วางแผนจะฆ่าเขา แต่รูเบน พี่ชายคนโตได้ห้ามไว้ และเสนอให้โยนลงไปในบ่อแห้งแทน สุดท้ายพวกเขาได้ตัดสินใจขายโยเซฟให้กับคาราวานชาวอิชมาเอล ที่กำลังเดินทางไปอียิปต์ในราคาเงิน 20 แผ่น แล้วนำเสื้อคลุมของโยเซฟไปจุ่มเลือดแพะ และหลอกยาโคบว่าเขาถูกสัตว์ร้ายกัดตายทำให้ยาโคบโศกเศร้าเสียใจอย่างมาก